พี่ชายเซิน เพราะฉันสะเพร่าเกินไป ฉันไม่คิดว่า เขาจะจำบทความที่ฉันเขียนได้ เพียงแค่เห็นนามปากกา ก็โยงถึงชิงยง
เรื่องนี้ไม่โทษเธอ ในเมื่อเป่ยเฉินสงสัยมาแต่แรก เขาก็ต้องสืบจนถึงที่สุดอยู่แล้ว
พี่ชายเซินวางใจได้ ฉันจะไม่ให้เรื่องนี้กระทบกับภาพรวมแน่ค่ะ ต่อจากนี้ ฉันยังเป็นคุณนายเซิน ยังเป็นเซิ่งหานจวิน
ฉันยืนยันคำเดิม ฉันเชื่อว่าเธอจัดการความสัมพันธ์ระหว่างความรู้สึกและงานได้ ไหนๆก็แบไตแล้ว ถือเป็นเรื่องดี เป่ยเฉินมาคุยกับเธอ แปลว่าไม่ได้เห็นเราเป็นศัตรูนะ เดิมทางองค์กรอยากดึงตัวเขา เราก็ใช้โอกาสนี้ คุยกับเขาอย่างเปิดเผยเลย
เซินเยี่ยนชิง พี่ชายเซิน ผมเรียกพี่ว่าพี่ชายเซิน พี่กลับหลอกผมมานาน
เป่ยเฉิน ขอโทษนะ
ขอโทษคำเดียวก็จบเหรอ
หกปีก่อน เพราะเรือที่ก่อเหตุในฉางชาหนีไป ฉันเลยถูกองค์กรส่งกลับมา ฉันกลับมาติดต่อกับขบวนการนักศึกษา
พี่ไม่เคยยกย่องพรรคไหน ทำไมถึงเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ล่ะ
ฉันจำได้ว่านายคัดค้านสงคราม ตอนนี้ก็เป็นรองผู้การไม่ใช่เหรอ
ผมทำตามใจไม่ได้
ยังมีคนบังคับเซียวเป่ยเฉินให้ทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
งั้นหางจริงล่ะ ทำไมถึงพาเธอเดินเข้ามาในวงจรนี้ พี่ไม่รู้เหรือว่ามันอันตรายแค่ไหน
การที่ฉันพบหังจริง เป็นเรื่องบังเอิญ ตอนนั้นจำได้ว่าเธอเพิ่งเสียลูกไป หมดอาลัยตายอยาก หางจิ่งอยากไปจากเป่ยซิน ฉันเลยพาเธอไปโซเวียต หลังได้สัมผัสกับองค์กร เธออาสาเข้าร่วมกับเรา เพื่อภารกิจแล้ว เธอจึงเปลี่ยนเป็นอีกคน
หานจินหลานสาวฉัน โชคร้ายหายตัวไป ฉันไม่เคยเชื่อว่านี่คือความจริงเลย ฉะนั้น ฉันเลยไม่เคยประกาศว่าเธอตาย
คุณเซิ่ง ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
เธอควรเรียกฉันว่าปู่ นับแต่นี้ไป เธอก็คือเซิ่งหานจินนะ
ฮะอืม
ภารกิจ ก็คือให้หางจิ่งเป็นเซิ่งหานจุน หลานสาวผู้อาวุโสเซิ่งผู้เป็นนายทุน ร่วมมือกับฉัน ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เซิ่งซื่อ เพื่อเป็นเกราะกำบัง เพื่อเปลี่ยนเป็นหานจุน หางจิ่งทุ่มเทพยายามเกินจะคาดได้สำหรับเธอ นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่เป็นการเกิดใหม่
แม้หานจวินจะยังไม่ใช่สหายอย่างทางการ แต่ก็เติบโตที่ทางใต้ คุ้นเคยกับที่นั่น อีกอย่างเขาก็ร่วมมือกับคุณได้ดี เป็นคนที่เหมาะที่สุดสำหรับภารกิจ แล้วก็พวกคุณสองคนต้องแกล้งเป็นสามีภรรยา ถึงจะไม่ถูกจับได้ง่าย
อืม
นี่คือเสี่ยวเคอร์ พ่อแม่ของเขาก็เป็นสหายของเรา พวกเขาสละชีพในภารกิจ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเขาคือลูกของพวกคุณ
อืม
ที่แท้หลายปีนี้ เธอเจออะไรมามาก
นายคิดไม่ถึงหรอก ว่าหลายปีนี้หังจิ่งผ่านอะไรมา เธอกลายเป็นแบบตอนนี้ได้ เธอทุ่มเทไปเท่าไหร่ แต่เรื่องน่ายินดีคือ ตอนนี้เธอเปลี่ยนไป เหมือนได้เกิดใหม่แล้ว เธอมีเป้าหมายของตน มีความศรัทธา เธอกำลังทุ่มเทความพยายามของเธอเพื่ออนาคตของประชาชน
พี่เคยคิดไหม ตอนนี้เป่ยซิน เซี่ยงไฮ้ ฉงชิ่ง กวางโจว ทุกที่ต้องการตัวพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งนั้น รัฐบาลหนานจิงสั่งปราบปราม นองเลือดไปทั่วทุกที่เลย แต่พวกพี่กลับสวนกระแส ผลของมันล่ะ
ถูกต้อง ต่อให้นองเลือด ก็จำเป็นต้องทำ ฉันก็เคยคิด ถ้าฉันไม่เข้าร่วมพรรค ฉันจะทำอะไรอยู่ บางทีฉันอาจทำงานสำนักหนังสือพิมพ์ ได้เงินเดือนที่ไม่เลว แต่งภรรยาคนจีนมีลูกสองคน ใช้ชีวิตชนชั้นกลางไม่เดือดร้อน
มันไม่ดีเหรอ
<laughs> มันดีมาก แต่ตราบใดที่เพื่อนร่วมชาติต่อให้มีแค่คนเดียวกำลังดิ้นรนเจ็บปวดความสงบสุขแบบนี้คือการหลอกลวง
ผมเลื่อมใสในความเด็ดเดี่ยว ผมเองก็รู้ พี่อาจ ดูแคลนขุนศึกอย่างพวกผม แต่ พี่ต้องเข้าใจ ผมหวังเพียงว่าเป่ยซินจะเป็นแดนสุขสงบในยุคของสงคราม
นานเท่าไหร่ล่ะ
อะไร
นายว่าที่นี่จะสุขสงบโดยอาศัยแค่นายไปได้นานแค่ไหนกัน สงครามในประเทศไม่เคยหยุดพักเรื่องตลกที่นายแสดงเสร็จฉันขึ้นต่อจะแสดงได้ทุกเมื่อ ทหารที่ญี่ปุ่นส่งไปตามทางรถไฟเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่หมายความว่าแผนรุกรานจีนถูกตัดสินใจแล้ว เรื่องอื่นไกลไม่พูดพูดแค่เรื่องจื้อเป่ย คังจิ้งสงใช้อุบายสารพัดในศาลเพราะมีญี่ปุ่นออกอุบายให้เขา พวกเขาทำทำไมนายรู้ดีกว่าฉัน เป่ยเฉินนายว่าในสถานการณ์นี้จะรักษาได้นานเท่าไหร่ แต่ละพวก ปกครองจีนมาหลายปี นอกจากพวกเขาจะชั่วช้าชิงอำนาจผลประโยชน์พวกเขาเคยเอ่ยมาตรการรวมใจผู้คนสร้างชาติมั่งคั่งเข้มแข็งไหม ไม่เคย โลกใบใหม่จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อโค่นระบบเก่าเท่านั้น มีแค่ต้องปฏิรูปให้ลึกถึงรากของมันกำจัดสิ่งเก่าริเริ่มสิ่งใหม่ ไม่งั้นการโค่นล้มก็เป็นแค่การปฏิรูปที่ไม่ยั่งยืน เป่ยเฉิน เทียบกับให้ขุนศึกตายยกทัพ พวกเราหวังว่าคนแบบนายจะเข้าร่วมกับพวกเราด้วย กลายเป็นกำลังที่แข็งแกร่ง เชื่อฉันนะ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดนายต้องการเวลาคิด แต่ฉันจะรอ
พี่ชายเซิน ทุกคนต่างมีทางเลือกทั้งนั้น ผมรู้ และผมก็เข้าใจด้วย ผู้พี่มีความศรัทธา และเตรียมสละชีพได้ทุกเมื่อ ทุกการกระทำในอดีตของพี่และพรรคพวก ผมจะไม่สืบสาว แต่หางจริง เธอเป็นเมียผม เป็นภรรยาผม ผมไม่อาจมองดูพวกพี่ดึงเธอเข้าสู่อันตรายได้ จัดการตัวเองให้ดี
เข้ามาได้
คุณเซิน คุณคือนกอพยพ
ถูกต้อง การประมูลท่าเรือจบแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเจอหน้ากันได้แล้ว
อืมเฮ้ยผมคิดไม่ถึงเลย มาครับ
เอาละเชิญครับ
ครับ นกอพยพกลับคือ คุณเซินแห่งไทม์เหรอเนี่ย
<laughs>
ครั้งนี้คุณ เป็นฝ่ายเชิญผมเอง มีเรื่องอะไรเหรอครับ
คุณติง ภารกิจของเราตอนนี้จบลงแล้ว ผมได้รับคำสั่งให้ถอยหรือหลบซ่อนอยู่ที่เดิม เมื่อไม่นานจากทางองค์กร
อ๋อ พวกคุณจะไปแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่เร็วขนาดนั้น ตอนนี้อิทธิพลญี่ปุ่นในเป่ยซินสลับซับซ้อน และพวกเขา อาจจับมือกับคังจิ้งสงไปแล้ว ดังนั้น ผมเลยยื่นขอองค์กร ว่าต้องการอยู่สังเกตอีกสักหน่อย
อืม
คุณติง เพื่อกันเหตุไม่คาดฝัน วิธีการติดต่อของเราต้องทำการปรับเปลี่ยน ถ้าต่อไปมีเหตุการณ์อะไรพิเศษ คุณก็มาหาผมที่นี่นะ
อ๋อได้ครับผมเข้าใจแล้ว จริงสิคุณเซิน ก่อนนี้ คุณบอกอยากให้ผมเข้าร่วมกับพวกคุณ
ใช่ครับ คุณคิดว่ายังไงครับ
จากเรื่องการประมูลผมเห็นได้ถึงความกล้าหาญและไหวพริบของพวกคุณนะ ความเชื่อของพวกคุณความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายทำผมนับถือมากเลย
ครับ คุณติง ผมจะรอคุณเข้าร่วม
ประธานครับ
มู่จือเจิ้ง
พี่ยง
นายคือหนอนบ่อนไส้
พี่พูดอะไรอยู่เหรอ
นายไม่เข้าใจเหรอ คนที่เพิ่งไปไม่ใช่โยชิดะอย่างนั้นเหรอ
พี่ยง ผมไม่เคยคิดที่จะทรยศองค์กร
ที่คุณเซินถูกตามฆ่า ฉันสงสัยมาตลอดว่ามีคนในทรยศ คิดไม่ถึง ว่าจะเป็นนายไปได้
ผมมีเหตุผล
ทหารล้อมปราบองค์กร สหายสละชีพไปสองคน ถ้าจะอธิบาย ก็ไปอธิบายกับพวก
พี่ยง ขอโทษครับ
พี่ชายเซินสถานการณ์ถูกบีบฉันกลับไปเป็นหางจริง อยู่ที่บ้านตระกูลเซียว ทุกอย่างราบรื่นไม่ต้องห่วง โชคดีที่ถอนตัวทัน พรุ่งนี้อาเหลียงจะช่วยพี่ไปจากเป่ยซิน ไม่สามารถไปลาได้ทำได้เพียงอวยพรให้เดินทางปลอดภัยถนอมตัวด้วย หังจริง
ซูอี
ฮะ
ฉันทำเอง
ไม่เป็นไรพี่ชายเซินอ๋อจริงสิ ช่วงนี้อากาศเย็นขึ้น ฉันเอาเสื้อกันหนาวของพ่อมาตัวหนึ่ง พรุ่งนี้พี่ก็จะไปแล้วอย่าเป็นหวัดเชียวล่ะ
<laughs> ซูอี ฉันไม่มีค่าให้เธอดีด้วย แถมสถานการณ์ของฉัน ก็ไม่อาจให้ฉันคิดเรื่องส่วนตัว
พี่ชายเซิน ฉันไม่สนว่าพี่เป็นใคร เคยทำอะไรมาบ้าง ฉันรู้แค่ว่าความรู้สึกที่ฉันมีต่อพี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และไม่มีใครอยู่ในใจฉันได้เหมือนพี่ พี่ไม่รู้หรอกว่าตอนที่รู้ว่าพี่แต่งงานฉันรู้สึกแย่มาก แต่ฉันไม่อยากไปรบกวนพี่ไม่อยากทำลายครอบครัวพี่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเป็นศูนย์ ฉันขอพูดเหมือนเดิม ฉันรอได้ รอจนถึงวันที่พี่ชอบฉัน ถ้าสุดท้ายพี่ก็ยังไม่รู้สึก ก็ไม่เป็นไร แต่พี่อย่าปฏิเสธความชอบของฉันเลย เอาละพี่ชายเซินฉันขอตัวก่อนนะ พรุ่งนี้ฉันจะไปส่งพี่ที่สถานี
ผู้การคัง เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งวัน ท่านร้อนใจเกินไปไหม
<laughs> รองผู้การเซียว นี่ผมก็คิดเผื่อคุณนะ เผื่อคุณไม่ได้จับพรรคคอมมิวนิสต์ ยังมีเวลาล้อมคอกตอนวัวหาย
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ
ยกขึ้นมา
ครับครับ
รองผู้การเซียว คุณคงไม่บอกผมว่า นี่คือเซินเยี่ยนชิงหรอกนะ
ผู้การคัง ท่านดูไม่ผิดครับ นี่คือเซินเยี่ยนชิง ท่านคงทราบเรื่องปฏิบัติการที่ท่าเรือชุนเฟิงเมื่อวานนี้แล้ว นั่นคือสถานที่ติดต่อคอมมิวนิสต์เราซุ่มรอเซินเยี่ยนชิงที่นั่น แต่เขายิงทหารของเราซ้ำยังขัดขืนเพื่อลดการสูญเสียจบการต่อสู้เราจึงเลือกใช้ระเบิด
ถ้าผู้การคังไม่เชื่อ ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุดูได้ หรือท่านจะถามประชาชนโดยรอบ พวกเขาล้วนเป็นพยานให้ <laughs> ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าพวกเธอแอบสับเปลี่ยนเอาคนตายมาแทนหรือเปล่า
เราได้รับภารกิจมา ไม่ได้บอกว่า ต้องจับเป็นนี่ครับ ถ้าผู้การคังไม่เชื่อแล้วก็ หาคนมาชันสูตรศพ ดูก็ได้
เซียวเป่ยเฉิน นี่กำลังยื้อเวลาอยู่สินะ
ใช่ผมกำลังยื้อเวลา แล้วไง
<laughs> นี่ก็คือ ความฉลาดเป็นภัยตัวเอง เอาตัวพยานมา
ครับ สถานีเป่ยซิน
รอนานเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรจะมาสักที ตรวจให้ละเอียด
ครับครับ ระวังนะระวังระวัง ระวัง
ถอยไปถอยไป
ถอย
ขอทางหน่อยสิขอทางหน่อย
ถอยไป ถอยหมดถอยไป
ขอโทษ
ถอย
ขอทางหน่อยครับ
ทหารมาครับ
เราเข้าไปก่อน
ถอยไป
ทำอะไร
ถอยไปซิ
คุณหยุดก่อน
ถอยไป หันหน้ามา
ได้ตั๋วหรือยัง
ได้แล้ว
หยุด ไป
นี่น้องชาย นายบอกพวกเราสิ ว่านายเป็นใคร แล้วชื่ออะไร
ผมชื่อต้าโถสมาชิกองค์กรเยาวชน
องค์กรเยาวชน <laughs> แปลกใหม่ดีนี่ นายบอกว่าที่นอนอยู่นี่ไม่ใช่เซินเยี่ยนชิง เซินเยี่ยนชิงตัวจริงอยู่ที่สถานีเหรอ
ใช่ครับ เขาจะนั่งรถไฟเที่ยวบ่ายสองสี่สิบออกจากเปยซินไปเทียนจินนั่งเรือจากเทียนจินไปอังกฤษ
แล้วนายรู้ได้ยังไง
<laughs> เดิมทีวันนี้ผมต้องไปส่งเขา
แล้วทำไมวันนี้นายถึงไม่ไปส่ง แล้วยังมาที่นี่อีก
พี่ยง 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครเป็นคนทำใครฆ่าพี่ยง พี่จือเจิ้ง
เซินเยี่ยนชิง
คุณเสินเหรอ ทำไมเป็นเขา
เซียวเป่ยเฉิน เป็นคนบังคับให้เขาส่งรายชื่อองค์กรเยาวชน เขาหักหลังเรา เพื่อปกป้องตัวเอง ถูกพี่ยงรู้เข้า แต่ฉันคิดไม่ถึงว่าเขา จะฆ่าคนปิดปาก
มีหน้า มีหน้าพรุ่งนี้เขาถึงมีวิธีออกจากเมือง ที่แท้เขาเป็นหมารับใช้เซียวเป่ยเฉิน เสินเยี่ยนชิงไปสุภาพบุรุษจอมปลอม เราไม่ยอมทุ่มเทเพื่อเขา ฉันจะแฉเขา
ยกออกไป
ครับ
ครับ
ผู้การคัง อาศัยคนจากไหนก็ไม่รู้ มาพูดอะไรก็ได้ตรงนี้ ยอมรับได้ยากนะครับ
เรื่องนี้ไม่ยากเลย เขาพูดจริงหรือไม่ รู้ได้ง่ายมาก ตอนนี้ ก็ยังทัน ให้รถไฟหยุดวิ่งซะส่งคนไปที่สถานีล้อมสถานีเอาไว้ใช้เวลาไม่ถึงชั่วยามก็จะรู้ความจริงในทันที คุณว่าความคิด ของผมเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มีสองทางตรงหน้าให้คุณได้เลือก ก็คือส่งคนไปที่สถานี ไม่งั้น คุณก็ลำบาก ไปกับผม
โชคดีนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่ เอ้ย
โชคดีเจอกันเจอกัน
กลับมาเยี่ยมบ้างนะ
อย่าลืมส่งเงินมานะ สำคัญที่สุด
โชคดี
คุณหนูสี่ คุณหนูสี่ ทางคุณชายสามเกิดเรื่องครับ
ฮะพี่เกิดเรื่องเหรอ
ครับ
เมล็ดแตงจ้า
สวัสดีค่ะอยากขอให้ช่วยหน่อย ช่วยเอาของสิ่งนี้ไปให้ผู้ชายที่สวมสูทตรงนั้น แล้วบอกเขาว่า ขอให้เขาถนอมตัวด้วย อ่ะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เราหวงไปกันเถอะ พี่ชายเซิน ตั้งแต่รู้จักพี่ เวลาของฉันก็หยุดนิ่ง เหมือนนาฬิกาที่ไม่ไขลาน ความรู้สึกต่อพี่ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ว่าตอนนี้ ฉันหวังว่านาฬิกาจะเดินได้ อนาคต สามารถสร้างเวลา ที่เป็นของพวกเราได้
คุณเซิน พี่ชายเซิน ได้เวลาแล้ว ควรขึ้นได้แล้ว
ไป
ไปไป
ได้
ไปแล้ว
โชคดีโชคดี
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ฉันไปนะ ดูแลตัวเองด้วย
อืม
ไปสักทีนะดีใจ
บ๊ายบายโชคดี
จะเจอกันอีกนะไม่เอาแล้ว
ค่ะผู้ช่วยเจียงฉันคือเซิ่ง ฉันหลินหางจิงสอบถามหน่อยค่ะรองผู้การประชุมอยู่แล้วค่ะ ว่าไงนะ
เราห่วงอีกนานไหม
บอกไม่ได้ครับ
เฮ้ย รถลาก
หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์
คุณเงยหน้าสิ
คุณหันหน้ามา
คุณ หน้ามา
เงยหน้า
ผมลองดูนะครับ
นี่
คุณน่ะเงยหน้า
เงยหน้า
เร็ว
เด็กดีไม่ร้องนะไม่ร้อง เด็กดีอ่านี่กินนี่
คุณคะฉันเองดีกว่ามา
ครับ
โอ้ ไม่ร้องนะเด็กดี
ตอนนี้เวลาบ่ายสองสามสิบห้า ผมเข้าใจได้ใช่ไหมว่าคุณสละสิทธิพิสูจน์ความจริงไปแล้ว และเลือกตัวเลือกอย่างหลัง จากสองตัวเลือก งั้นต้องขออภัย นำตัวไป
ใครกล้าแตะต้องพี่สามก็ข้ามศพฉันไปก่อน
เดี๋ยวก่อน
เธอมาได้ยังไง
คุณนายน้อยสาม คุณมาได้ยังไง
หาคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เหรอ ฉันรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหน
หลินหังจริง รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่
คุณรู้ว่า คอมมิวนิสต์อยู่ไหนเหรอ
พวกแกยืนเหม่ออะไร รีบพาหางจริงออกไป
สาม
สาม
เฮ้ยหัวหน้าซุยเสนาธิการโม่พวกคุณทำอะไรเนี่ย ในเมื่อคุณนายน้อยจะให้ข่าวกรองสำคัญ ให้เธอพูดให้จบสิ ทหารเฝ้าระวังของเรามีหน้าที่ตรวจสอบวินัยทหาร พวกคุณขัดขวางงานราชการ ผมจะรายงานเบื้องบนอย่างไรเหรอ
เซียวไปเฉิน คิดไม่ถึงตอนถึงสถานี ก็ถูกซุ่มโจมตี รองผู้การเซียวแผนสูงจริงๆ
เซินเยี่ยนชิง
ถูกต้อง ผมคือคนที่พวกคุณตามหา พรรคคอมมิวนิสต์ที่องอาจผ่าเผย
<laughs> คุณกล้ามาจริงด้วย
อุทิศกายยามชาติลำบาก มองความตายดุจกลับบ้าน ทำไมจะไม่กล้ามา